ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามกับอีกหนึ่งประเพณีท้องถิ่นที่น่าสนใจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกง อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมจบปีจบเดือน รดน้ำผู้ใหญ่ผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกง อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายภูนศักดิ์โสพลปทุมรักนายอำเภอกาญจนดิษฐ์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น จบปีจบเดือนรดน้ำผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายยุทธพงศ์อรุณคง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกง พร้อมด้วยชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งกง ชมรมอสมตำบลทุ่งกง ผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ผู้สูงอายุและประชาชนเข้าร่วม
การจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว โดยให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงออกถึงความรักและความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ รวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี จบปีจบเดือน โดยการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของผู้สูงอายุ ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ การรดน้ำผู้สูงอายุ การละเล่นพื้นบ้าน การจัดนิทรรศการแพทย์แผนไทย นวดผ่อนคลายและมอบของขวัญของที่ระลึกให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยครับ
อืมอันนี้บ้านคุณกวินมีไหมคะ จบปีจบเดือน
อืมอาจจะไม่ได้เรียกอย่างนี้นะครับ
อาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้
ครับผมแต่ว่าก็
อืม
อ่าถือว่าเป็นเป็นประเพณีที่น่าสนใจนะครับ
อ่าอย่างที่สุราษฎร์บ้านเรานี้ถ้าเกิดจบปีจบเดือนเราก็จะแบบว่าเป็นวันที่เราจะหยุด
ครับ อืม
ว่างไม่ทำงานเอ่อเที่ยวเฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็มาสู้งานกันใหม่เออนะคะ
อืมครับสู้กันต่อวันนี้เลยนะครับ
วันนี้เลย
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ